ตอนนี้ เราออกมาเดินเล่นน้ำท่วมนะ ก็ไม่ลึกมาก ทางนี้ท่วมไม่ลึกเลย ประมาณ เนี่ย ข้อเข่าเลยขึ้นมาหน่อยจากกลางถนนนะ นี่ <laughs> เฟยก็มันใหญ่เลย <laughs> เฮ้ยสนุกดี ตอนนี้อากาศเย็นๆ นี่สภาพในหมู่บ้าน โอ้โห น้ำเยอะมาก เดี๋ยว เดินไปเล่นๆ โอ้ยเอามาดูสระ น้ำหมู่บ้าน โหตรงนี้ตื้น นี่เห็นกลางถนนเลย อันนี้เดินอยู่กลางถนน นี่มีน้ำพุด้วย อันนี้ <laughs> ซอย แล้วเข้าไปในซอย เดินไปเรื่อยๆ นี่มีรถดับเพลิงมาด้วยในหมู่บ้าน อันนี้ถึงกลางหมู่บ้าน เดี๋ยวเราจะออกไปช้อปปิ้งซื้อของที่ Family Mart กัน
แม่ไปตรงนั้นนี้ต่อเลยแม่
โอ้โห นี่เดินบนฟุตบาทละเฟยเดินเหยียบน้ำเล่น
น้ำลดไหมครับ
ลดนิดนึงค่ะ นี่พี่ใจดี อันนี้มาบริการน้ำเหรอคะ
ครับเปิดทางนี้ครับ
โอ้ นี่จะไปช้อปปิ้งหน้าหมู่บ้าน
ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณเดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณมาก เขาว่าเปิดทางน้ำให้น้ำระบายไปแล้ว โอ้โหหมู่บ้านเราก็ดีเลยจะได้ไม่ท่วมแล้วนะครับ